ติดหรอโชว์ ช่าง
พี่พี่พี่ชอบพี่ชอบคนนี้
เป๋าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ครับ
เลขอะไรครับอ๋อ
หนึ่งสองศูนย์ศูนย์
ห
นึ่งห้าหนึ่งห้าสามสอง
นี่ไม่ใช่เพลงเพื่อชีวิตฉันไม่ใช่แอดคาราบาว
เฮ้ยมึงมาไววะ
ดูดีแซดกันละนาว ลองคิดทางชีวิตคุณมาโต้มีผมลงอมนี้เคยร้อนหนึ่ง
ตำรวจมันกวนตีนพี่เมื่อกี้
สวัสดีครับ
ขับปาดหน้าผมแล้วมันก็ประกาศพอดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลยรู้เรื่อง
ผมบอกแล้วตำรวจแม่ง
ขับรถมันไปหน่อยดิ
เฮ้ยเดลีกลับมาเอาแม่งหน่อยดีกว่า
ผมว่าตำรวจแม่งกะโหลกเว้ย จริง
ผมบอกไปหม่ำข้าว
ล่าสุดที่เองไม่อยู่พี่โดนสามสิบคนเลยนะ
ใช่หรอ
มันมาแบบชุดเดียวแบบดอกเดียวหายนะเลเบลอะ
หายทั้งเลเบลอะ
ใช่หรอ
หายทั้งเลเบลอะ
เดี๋ยววันนี้มันหาย
เฮ้ย
มันทำมันทำพี่ไว้ใช่ไหมตอนผมไม่อยู่ เฮ้ยพี่ใครเอาข้าวปะผมขายต่อห้าร้อย
เอาพี่
เอ้เฉินกระเป๋าอะไรอ่ะ
ได้ไหม
ขายข้าวขายข้าวมือสองแล้วสวัสดีครับ
สองสองเก้าพี่
หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเพื่อน
พูดเล่นน้องเอาไปเลยเอาไปเลย
รถเปล่าน้อง
เนี่ยพี่โทที่ผมเกมเมื่อกี้
ถือว่าข้าวเปล่า
ขับมาเบียดหน้ารถเลยนะเว้ย
เรื่อง
ถือว่าข้าวเปล่า
ทางอ่ะ
เอาข้าวเปล่าเดี๋ยว
เอ็นหลังแป๊บเดียว
ไม่เป็นไรครับพี่
เออไม่เป็นไร
เอาดิเรียกอะไรเรียกอะไรถ้าพี่ต้องบวกกับตำรวจเอาข้าวเถอะ
หกสามเจ็ดครับพี่
ให้เดี๋ยวสาธุไปด้วยมันมันเลยเนี่ยเลเบลล่าไม่เข้าเลเบลใส่แม่งเลย
ช่างเรียกอะไรครับ
เออ
บีบีเลขเลขอะไร
งานนัวงานนัว
พี่อยู่ไม่เคยร้อนเลยนะเว้ย
ไม่ไม่สนับสนุนการความรุนแรงครับไม่สนับสนุนการรุนแรงครับ
พี่ว่าช่วงหลังมันมีมันคือตำรวจ
เผาเรียกอะไรเผา
พี่พี่ว่ามันแบ่งเป็นสองฝั่ง
เขาเลขหนึ่ง
คือถามว่ามันมีตำรวจดีไหมมันก็มีแต่ว่า
แต่ข้าวแต่ข้าวสำหรับผู้หญิงเท่านั้นฮะว่าไง
พี่
เบบี้เลขห้า
ช่วงหลังมันจะเหนียวเหนียวหน่อยเพราะมันมันเยอะ
อะไรนะ
ห้าหนึ่งห้าหก
คออะไรพวกนี้มันจะแบบกรุบๆไงใช่หรอพี่
นั่นเบอร์โทรศัพท์หรือเปล่า
เลขน้อง
พี่นี่เป็นดาราแล้วตลกเออเป็นดาราตลก
เลขนั้นเหรออ๋อ
ไม่ได้ไปประกวดแล้วว่าไปแคส
ฮัลโหลครับเรียกอะไรอ่ะ
นักแสดงแล้วอ่ะ
ผมผู้หญิง
อะไรคะ
ไม่ไม่ขนาดนั้น
รู้รู้ยังไงไอพร
กระเป๋าใช่ไหม
ใช่ใช่
เมื่อวานอ่ะ
หนึ่งเจ็ดสี่สามครับ
เดี๋ยวรอประกาศครับ
ยัดตังบอกยัดตังพ่วงกับคนเขียนบทอ่ะบวติดปะ
พี่เราจะไม่พูดเรื่องนี้ไงพี่
อะไรอะไรพี่หลอกพี่หลอกพี่หลอกความสามารถมาความสามารถ
ฮัลโหลช่างซ่อมคันนี้ให้หน่อยครับ ไอแปด
ครับ
cast ยากไหมครับ
ยากไม่ยาก
อยากลอง
ครับพี่หลง
ไปลองไว้เองไปลอง
มีประสบการณ์ไหมล่ะคนไม่มีประสบการณ์มัน cast ยากอยู่แล้ว
ไม่ไหวหรอกสาธุเอง
ผมผมผมน่าจะ
มันยากถูก
พี่ผมกลัวดิ
มันยากอยู่แล้วน้อง
มันต้องมันต้องนิ่งๆมันต้องนิ่ง
นี่นี่นี่ให้คุณชายดำสอนไหม
นี่นี่เอางี้เองลองเองลองเองลองฟังบทก่อนอ่ะสมมติสมมติเลย
ขอลอง
ผู้ชายดำเราขอผมพี่ขอ feel แบบว่าอารมณ์ดีแบบวันนี้ตื่นมาแล้วอารมณ์ดีแล้วรู้สึกว่า
สดใสร่าเริงอ่ะ
เออสดใสเลยนะสดใสแล้วพูดว่าเฮ้ยวันนี้ผมอยากกินโจ๊กคุณจังเลยอ่ะอีฟพูดอะไรอย่างเงี้ยขอสดใสเสียงสดใสมากนะอ่ะจัดมา
ๆได้เลยครับ
สามสองหนึ่งสี่สี่ใช้สี่หญิง
Action
ชายต้องคัด
ยังไม่ถ่ายเลยคันแล้วพี่
Action อะไร
เสด็จ
Action เอาเริ่ม
เอาสเลดไหมครับ
เริ่มเริ่ม
อะไรไม่ต้องอะไรไม่ต้องเจ็บคอแล้วเอาต่อเลย
เอาเลยต่อเลย
เออสสวัสดีครับคุณอีฟ
ลองพี่หว่างลงก่อนลองโดนทุบลงพี่หว่าง
เราไปกินโจ๊กกัน
เรียกอะไรนะครับ
หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ครับ
สดใสมากนะ
พี่โทนี่มีข้าวอีกไหม
หมายหมายถึงว่าต้องต้องเล่นดีขนาดนี้ผมน่าจะไม่ได้
แหม
พี่สาวหนูยังไม่ได้กินข้าวเลย
ของนี้มันฝึกได้ครับ
ตื่นมาสดใสมีความสุขมากเลยเสียงมีความสุขมากเลยนะ
อ๋อ
ชวนอีฟไปกินโจ๊ก
เรียกอะไรเรียกอะไรครับเรียกอะไร
ชวนผู้หญิงชื่ออีฟไปกินโจ๊ก
นี่นี่สมมติไอ้
เรียกอะไรครับ
อ่ะแล้วพอคืออีฟลองลองดู
ห้าห้าหนึ่งครับ
สวัสดีครับอีฟ
โอ้ไม่ได้เลย
กินโจ๊กกันไหม
แค่พูดคำแรกก็ไม่ได้ผ่านแล้วถู
ไม่ได้
เห็นปะ
ดูรู้เลยสาธุตื่นกล้อง
inner ไม่ได้อ่ะน้อง
มากพี่
ใช่ใช่ดูรู้
พี่พรพี่พรขออีกทีได้ไหมพี่
คือ inner ไม่ได้ inner ไม่ผ่าน
ดูรู้เลยตื่นกล้องเนี่ยตื่นกล้องแล้ว
เบบี้
กล้องเลยตื่นกล้อง
ไม่ได้ดีเลยว่ะ
ไม่เป็นไรจะฝึกฝึกกันได้สาธุฝึกกันได้
พี่พี่พี่พรลองก่อนพี่
ว่าไงครับ
นี่ไอเบบี้เบบี้เป็นอีฟให้เบบี้เป็นอีฟ
ลองลองลอง
เชิญไปกินโจ๊กตอนเช้าหน่อย
เอออ่ะเบบี้หันไปเบบี้หันไป
อ่ะลองดูลองดูอ่ะไอ้พอลองอ่ะไอ้อดัมลองวิชาดำเริ่ม
สาธุดูเลยดูเลยดูนักแสดงนี่ดูเลย
อันนี้บทคืออะไร
ไอ้พี่พี่เริ่มเอาเศร้าดีกว่าพี่
ซีนอารมณ์แบบเศร้าแบบร้องไห้
เศร้าแต่ชวนกินโจ๊ก
แบบเหมือนกับว่าคนในครอบครัวตายแต่อยากชวนสาวไปกินโจ๊ก
เออแต่ชวนกินโจ๊ก
อย่างนี้เลย
อ่าได้
จะยากอันนี้จะยากอันนี้ซีจะยากนักแสดงถ้าไม่ได้แสดงจริงทำไม่ได้
เอาสี่สามสอง action
ใช่ค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
เขาทำไมล่ะ
โอ้โหของของอดัมของผู้ชายของผู้ชายของผู้ชาย
เลย
ของผู้ชาย
เดี๋ยวดำชวนเดี๋ยวดำ
ไอ้อดัมเอาใหม่เอาใหม่
อดัมเศร้าอดัมเศร้า
เอา
แล้วเสร็จปุ๊บแล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเพิ่งแล้วเสร็จปุ๊บพอผู้ชายชวนเสร็จปุ๊บอีฟสวนกลับไปเลย พ่อนายเสียหรอถามงี้จบเลยแล้ว cut เลยแล้ว cut เลย
สี่สาม
หนูหรือเขา
เขาเขาเศร้าเขาเศร้า
มาแล้วหนึ่งอันนี้อดัมครับเศร้าสี่สามสองหนึ่ง action
คุณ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 อีฟครับไปเออไปไปกินโจ๊กกันไหมครับวันนี้
เชี่ยโคตรเศร้าเลยอ่ะ
เศร้าว่ะ
พ่อ
เชี่ยผมจะร้อง
พ่อ นายตายเหรอ
ไห้ว่ะพี่
เฮ้ยสวยสวยสวยครับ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  เฮ้ยสวยสวยไอ้ทุกอ่ะทุกไอ้ทุกรอไอ้ทุกมาดิอ่ะ ไอ้ทุก
พ่อนายเสีย
ไอ้ทุกมาไอ้ทุกมา
ลองได้เป็นสาธุสาธุ
ไอ้ทุกไอ้ทุกมาไอ้ทุกมาไอ้ทุกมา
เศร้ามากๆแต่อยากชวนสาวไปกินโจ๊ก
อ่ะไอ้ทุกมา
เดิมเลย
ไอ้ทุกมา
เดิมเลย
มาตรฐานมันสูงไปแล้วดิพี่ผมน่าจะไม่ได้
ลองลองลองฝึกดู
ลองไอ้ทุกดูลองลองดู
ลองดูว่าไหวเปล่าลองดู
มามา
ตื่นกล้องเปล่าเอ้ยกล้องจับหน่อยกล้องจับไฟจับ
สี่
slate หน่อย
สามสอง action
อีฟ ไปกินโจ๊กกับเราได้ไหม เราเสียใจไม่ไหวแล้วอ่ะตอนนี้
พ่อพ่อนายเสียเหรอ
ไม่เศร้าอ่ะ
ไม่ไม่เหมือนเลย
เออ
มันไม่
สาธุสาธุมันไม่เศร้าอ่ะ
พี่
ตื่นกล้องตื่นกล้องครั้งแรกครั้งแรกคนครั้งแรก
คนคนมันเยอะด้วยอ่ะผมแบบ
ประสบการณ์อ่ะประสบการณ์ไม่มีด้วยประสบการณ์อ่ะ
ประสบการณ์ไม่ได้ด้วย
ต้องให้พี่พรสอนว่ะเนี่ยมันแบบยาก
เดี๋ยวฝึกเดี๋ยวฝึก
จัดเลยอ่ะด่าพ่อตายเลยอ่ะเมื่อกี้
นี่แหละเนาะ
ขอเยี่ยมพรอย่างหนักอะ
พี่ลองน้องเต้น
บอกแล้วอดัมเนี่ย อยากจะขออีเป็นแฟน ถ้าเกิดว่าไม่ได้อีเป็นแฟนวันเนี้ยพรุ่งนี้อดัมจะตาย
โอ้โหอย่างนี้อย่างนี้ได้
ผ่านอยู่แล้วนักแสดงนักแสดงพรสวรรค์นักแสดงพรสวรรค์รอดูดิ
ไม่
ต้องพูดว่าอะไร
อีฟอีฟรอเล่นกับเขาเลยรอรอแบบ
สดเลยสดเลย
ตาม feel ตาม feel ตาม
ตาม feel อีฟเลยตาม feel อีฟเลย
ต้องต้องปฏิเสธหรือยอมรับ
แล้วแต่แล้ว
แล้วแต่
อะไรก็ได้
รับหรือจะด่าก็แล้ว
ใช่แล้วแต่
มามามาดิ
พี่พรไปพี่
อะไรนะขอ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 ฟังบีบใหม่
คือวันเนี้ยอดัมจะมาขออีฟเป็นแฟนใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้าเกิดวันเนี้ยอีฟปฏิเสธพรุ่งนี้อดัมจะตาย ต้องทำยังไงก็ได้ให้เราได้เป็นแฟนเขาในวันนี้ครับ วันที่ฝนตก
พี่เชิญลองดูลองดู
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาเลยดูนักแสดง
พร้อมนะครับพร้อมนะครับเดี๋ยวผมนับให้ครับห้าสี่สาม action
เอ่อคุณนี้ครับ ผมผมมีเรื่องสำคัญที่จะต้องบอกคุณนะครับ ว่าถ้าผมไม่ได้บอกคุณวันนี้ ผมอาจจะไม่มีโอกาสได้บอกคุณแล้วครับ
เชื่อเขาเขาถึงอารมณ์เลย
คือ เอาจริงๆแล้วคือผมแอบชอบคุณมานานแล้วครับ แต่ว่าที่ผมต้องบอกวันนี้เพราะว่า ผมอาจจะไม่มีโอกาสได้พูดอีกแล้วครับ
เชี่ย
เฮีย ปินจิกหมอยเลยกู
ทำไมอ่ะนายจะตายเหรอ
ใช่ครับ ผมเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายน่ะ
เฮียหนังโป๊เกาหลี
ต่อ ต่อให้นายหัวโป้งหนึ่ง เราก็จะรอนายมาบอกจนกว่านายจะหายดีโอเคไหม
เชี่ยอุ้ยให้คำหวัง
เป็นจิกหน่อย
แต่พรุ่งนี้มันตายนะ
ขอบคุณมากครับ
เออแต่อดัมต้องเอาคำตอบวันนี้อดัมต้องเอาคำตอบวันนี้
พรุ่งนี้ ผมอาจจะไม่มีโอกาสได้อยู่บนโลกนี้แล้วครับ
เชี่ย
อ้อ
ก็คือต้องวันนี้เท่านั้นใช่ไหม
ใช่ครับ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วครับ
โอ้ยอีนางเอกโง่ชิบหายเลยมันจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ย
ไอ้นี่คนดูคนดู feel คนดู feel คนดูแอบแอบคุยกัน
ปีเตอร์มีนามสกุลด้วยใส่
แค่แค่มาบอกชอบอย่างเดียวมันพอเหรอ
ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่
มาแล้ว
มันก็อาจจะไม่พอหรอกครับ แต่ว่ามันเป็นโอกาสเดียวและโอกาสสุดท้ายที่ผมอาจจะได้พูด
ว่าอดัมเงียนเอาปะ
ไม่เอาไม่เอานะ
อ่าครับ
คนดูคนดูคนดูแอบคุยกัน
แสดงหลุดเลย
เหมือนในเมืองเลย อันแรกก็ตีแล้วก็เป็นวักเตอร์
ได้ครับพี่ เสร็จแล้วครับพี่ เรียบร้อยครับ
อีฟหลับปะวะ
ถึงถึงวันนี้นายจะตาย เอ้ยถึงวันนี้นายได้บอกแล้ว แต่ถ้าพรุ่งนี้นายจะตายก็ไม่เป็นไร นายก็จะได้ตายตามพ่อนายไปไง
โอ้สุดยอด
ครับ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 นี่นี่นี่ถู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 มาแทนเออแทนเลย
อีฟ
นี่มันดาราแบบ
กูแหละอีฟ
พี่ผมผมเล่นไม่ได้เลย
เฮ้ยถูมึงทำได้
ยากเกิน
เราดูน้อง
ลองดูแล้วเวลา
ไอ้ทุ
ตอนพ่อตายชื่อหนังเลยซีรีส์ซีรีส์
เออ
โอ้โหสุดยอด
ถูลองดูแต่ไอ้ถูแต่เพิ่มอะไรนิดหน่อย ตอนห้ามบอกว่าห้ามบอกว่าตัวเองพรุ่งนี้จะตายไหมปะ
อ่ะ
โอเคครับโอ้ยยากว่ะเมื่อกี้มาตรฐานมันสูงอ่ะ
โอเคครับห้าสี่สามสอง action
อีฟเราก็รู้จักกันมานานแล้วอ่ะ คือเราอยากจะมาสารภาพความในใจกับอีฟนะ ว่าจริง ๆ แล้วเราก็เอ่อแอบชอบอีฟมาตั้งนานแล้ว ไม่รู้ว่าอีฟจะรู้หรือเปล่า เรารู้สึกว่าวันนี้มันเป็นวันที่เราอยากจะมาบอกความในใจกับอีฟอะเป็นแฟนกับเราได้ไหม
เชี่ยทำไมกูรู้สึกอบอุ่นวะ
ถ้าเราปฏิเสธอะ
ก็ถ้าเกิดอีฟปฏิเสธ อย่างน้อยเราก็ได้บอกสิ่งที่เรารู้สึกกับอีฟไปแล้วอะถึงอีฟจะปฏิเสธก็ไม่เป็นไรครับ
คือนายจะไม่ตื้อหน่อยเหรอ
แหมซีรีส์ให้ตื้อได้อีฟ
คอนโดคอนโดคอนโด
กูเลยอีฟ
เฮ้ยไม่เอาเฮ้ยเจ๊ดำ
ไม่คือ
เดี๋ยว
เรื่องแบบเนี้ยมันเราก็ไม่อยากไปฝืนความรู้สึกของอีฟไง ถ้าเกิดว่าอีฟรู้สึกดีกับเรา เราก็พร้อมที่จะดูแลอีฟนะ แต่ว่าถ้าเกิดอีฟรู้สึกว่าเรามันยังไม่ใช่อ่ะ ก็แล้วแต่อีฟเลยครับ
แดงแข็งมาก
อืม
เฮ้ยหนูลืมบท
อ๋อ
แหมลืมหมดเลยอีฟกูชอบจริง
เมาเมาเมาจัดเหรอเมาจัด เมาหรือหลงจัดเอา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 สักอัน
ลืมหมดเราชอบจริงลืมหมดเลย
เอาสักอัน
แต่ตอบว่าอะไรดีอะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ถามพ่อนะพระเอกได้เลย ภาษาอะไรคนนี้
จบแล้วครับจบแล้วครับนัก
เออคัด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 เออ
เออพูด
ไม่ผ่านไม่ผ่านยังไงก็ไม่ผ่าน
ผมเล่นไม่ได้จริงเว้ยคือ
เก็บ
พี่พรเขาเล่นดีเกินอ่ะ
มันไม่เหมือนกัน
เออ
แข็งมากสาธุ
เก่งอ่ะมันเก่งไปหมดอ่ะทุ
ไอพรก็มาทำไมพร
คนมันก็เยอะ
เก็บรถด้วย
ไอ้สุก้า
ประสบการณ์น้องประสบการณ์อ่ะ
ด่าพ่อผมไปแล้วอ่ะ
ไม่เท่าไหร่พี่พรเขามาสอนแล้ววะ
ใช่มันขาดประสบการณ์อะน้องมันนี่ถามมาดำได้
เออไม่ไหวจริงว่ะพี่
อย่างนี้แหละน้องมันเดิน
ประสบการณ์ผมแบบอีก
เดินคนละเดินคนละทางอ่ะ
เยอะเลยอะ
มันมันมา
ไม่คนละมันเก่งคนละคนละด้าน
เออเดิน เออมันเดินคนละทางอ่ะ
เข้าใจเลยพี่
คนละแบบเลยอ่ะ
ผมไปเป็นโจรเหมือนเดิมดีกว่าวะ
เออดีเออมันมันเออเป็นโจรก็โจรอย่างเดียวดีนะอย่าเป็นนักแสดงเลย
โจร
เอออย่าเป็นนักแสดงเลยมันมันไม่ใช่ทางว่ะ
จริง
ว่าไม่ใช่ทางเลยแบบว่าไม่มีมุมมองที่เป็นนักแสดงได้เลย
แต่ว่าตอนนี้พรอินกับการแสดงหนังนั่นแหละคิดบทเองได้เลยอ่ะ
เออเฟี้ยวจัดเลยอ่ะ
ตัวเริ่มใช่แล้ว
แต่แต่เก่งนะทำให้อันนี้นางเอกแบบอันนี้ได้อะ
ไม่ให้นางเอกด่าพ่อแล้วไม่เก่งตรงไหน
ขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจ
เป็นเป็นการ
โอ้ย
แสดงการแสดง
การแสดง
โอ้โหอีฟอีฟไม่ทันละอีฟ
บทมาเมื่อกี้หนูก็เลยแบบโอเค
ไม่โกรธหรอกแต่ไม่ลืม
เจอกันประเทศเปิดเจอกันประเทศเปิดอ่าเจอกันประเทศเปิดพี่
ประเทศไปครับ
เฮ้ยไป
เจอกันน้องบ๊ายบาย
เจอกันครับเจอกันครับ
เจอกันทุกประเทศเปิด
พี่เผาแล้วสรุปหนูซ่อมรถถูกคันไหม